กาลามสูตร คือหลักธรรมที่สอนเรื่องการไตร่ตรองโดยใช้ปัญญา ทำให้เราหยุดยั้งตัวเองก่อนจะเชื่อสิ่งใด โดยเฉพาะในโลกปัจจุบัน เราน่าจะหยิบยกมาใช้ได้ดีอยู่เสมอ ข้อแรก อย่าปักใจเชื่อเพราะการฟังตามๆกันมา ข้อนี้พึงระมัดระวังบนโลกโซเชียล ข้อความที่เขาว่าส่งต่อกันมา มีมากมายที่ผิดพลาดจากข้อเท็จจริง และทำให้เราแตกตื่นหรือเชื่อไปในอะไรผิดๆ ข้อ 2 อย่าปักใจเชื่อเพราะการยึดถือสืบทอดกันต่อๆมา ความเชื่อในอดีตที่เล่าต่อๆกันมาและอ้างว่าเป็นของโบราณเชื่อกันมาแบบนี้ บางครั้งไม่ได้ยึดหลักเหตุผล อาจเป็นเรื่องเกินจริง หรือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ปัจจุบันมีข้อสรุปที่แตกต่างไปทางวิทยาศาสตร์ ข้อ 3 อย่าปักใจเชื่อเพราะการฟังจากข่าวลือ เป็นเรื่องชัดเจนมากในข้อนี้เมื่อเกิดเรื่องซุบซิบนินทาและเกิดข่าว อาจมีการใส่สีตีไข่เพิ่มข้อความจนทำให้เราเชื่อแบบผิดๆ กระทำแบบผิดๆไปได้ ข้อ 4 อย่าปักใจเชื่อเพราะอ้างจากตำราหรือตามคัมภีร์ เป็นกันเยอะทีเดียวกับการกล่าวอ้างตำรา หนังสือหรือคัมภีร์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ แต่ไม่มีใครรู้ได้เลยว่า คนเล่าได้อ่านตำรานั้นจริงหรือไม่ มีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด ตีความถูกต้องหรือไม่ ข้อ 5 อย่าปักใจเชื่อเพราะเรื่องของตรรกะ มันเหมือนจะมีตรรกะที่ถูกต้อง แต่เราก็ไม่อาจปักใจเชื่อได้เสมอไป เช่นคำพูดว่า ที่ใดมีควัน ที่นั่นย่อมมีไฟ แต่มันก็อาจจะไม่จริงเสมอไป ควันนั้นอาจจะเกิดจากการพ่นยาหรือสารเคมีบางอย่าง โดยไม่มีไฟก็เป็นได้ ข้อ 6 อย่าปักใจเชื่อเพราะการอนุมาน การอนุมานคือการคาดคะเนหรือคาดการณ์ เราไม่อาจเชื่อได้ 100% ว่าถูกต้องทั้งหมด เราอาจคาดว่าฝนจะตกวันนี้เพราะเห็นเมฆดำลอยเคลื่อนมา แต่วันนี้ฝนอาจไม่ตกในที่สุด เพราะลมพัดเมฆดำไป ข้อ 7 อย่าปักใจเชื่อเพราะเราตรองอาการที่ปรากฏ การมองเห็นเพียงภายนอกของเราไม่อาจด่วนสรุปได้ว่าจะเป็นไปตามนั้น เราเห็นคนแต่งตัวดีดูภูมิฐานก็ใช่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นโจร บางคนหน้าตาเหมือนโจรกลับเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจ ข้อ 8 อย่าปักใจเชื่อเพราะเห็นว่ามันเข้ากันได้หรือสอดคล้องกับแนวความคิดของเรา ตัวเราเองคือคนที่หลอกตัวเองได้ เพราะเราอาจจะรู้สึกฝักใฝ่ข้างใดข้างหนึ่ง ทำให้เราเองมีอคติและเอนเอียงไปตามความเชื่อความคิดของเรา แต่จริงๆมันอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง เพราะเราเห็นว่าตรงใจเรา เราจึงเชื่อ ข้อ 9 อย่าปักใจเชื่อเพราะเห็นว่าผู้พูดควรเชื่อได้ บางทีเราทึกทักไปเองว่าผู้พูดท่านนั้นเป็นคนเก่ง จบปริญญาเอกหรือเป็นพระสงฆ์ เราเชื่อเขาโดยไม่ไตร่ตรองเพราะว่าเห็นว่าผู้พูดควรเชื่อได้ แบบนี้เราก็ไม่อาจด่วนสรุปได้ว่าคนเก่ง คนมีฐานะ มีตำแหน่ง อาจจะพูดผิดทำผิดก็เป็นได้เช่นกัน ข้อ 10 อย่าปักใจเชื่อเพราะว่าเรานับถือเขาเป็นครูบาอาจารย์ ข้อนี้เราอาจจะรู้สึกว่ามากเกินไป เพียงว่าคำสอนกาลามสูตรตั้งใจให้ลองนำสิ่งที่ได้พบได้เห็นได้ยินมาตรึกตรองก่อน อย่ารีบเชื่อหรือรีบสรุปโดยไม่ทดลองไม่ปฏิบัติแล้วเชื่อไปในทันที ทั้ง 10 ข้อนี้คือหลักธรรมที่สอนเราให้พิจารณาก่อนว่าเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังได้พบได้เห็นนั้น ตรองดูก่อนว่าเป็นประโยชน์หรือให้โทษ หากให้โทษไม่มีประโยชน์อันใดก็จงละทิ้งไปไม่ต้องยกขึ้นมาพิจารณา แต่ถ้าเห็นว่าให้ประโยชน์ก็ลองนำมาปฏิบัติทดลองทำดูก่อน เมื่อทดลองแล้วจึงจะได้รู้ชัดเจนขึ้นว่าเรื่องราวนั้นพึงเชื่อถือและสร้างสุขให้กับชีวิตได้จริงหรือไม่